เฮ้ยเดี๋ยวเออเออเออเนอะเจ็บเป็นตะคริวเออเออไม่เป็นไร
ไม่เป็นหยังสอนให้น้องรู้จักอดทนลูก จ๊ะเอ๋
โดดเลย
โอ้โอ้ อย่างใดนี่มันโดดเตียงพ่อ
ปุ๊บปั๊บไปดูตรงนี้
พ่อไปที่น้องโดดใกล้ลูกเดี๋ยวน้องจะตก
เอ๊ะนี่พัดลม.